สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่เผือกครับ วัดกิ่งแก้วครับ เป็นพิมพ์ขุดสระใหญ่นะครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับขุดสระใหญ่ครับ องค์นี้ครับเป็นขุดสระใหญ่ครับ ท่านต้องดูนะครับขุดสระใหญ่กับขุดสระเล็กนี่ องค์พระจะพอๆกันนะครับ เกือบเท่าๆกันนะครับ ขุดสระใหญ่เนี่ยเขาจะยาวกว่าเล็กน้อยครับ องค์พระจะชะลูดกว่าเล็กน้อยครับ ครับดูครับ พุทธศาสนาสร้างคนละวาระนะครับขุดสระใหญ่นี่ครับ พิมพ์จะชะลูดกว่าเล็กน้อยครับ แต่เสียงตรงนี้ก็จะเล็กกว่าเล็กน้อยครับ ครับ การขอดก็จะไม่เหมือนกันนะครับการขอดตรงนี้ครับ คล้ายๆกันแต่ขุดสระเล็กจะชัดกว่าครับ นี่เป็นขุดสระใหญ่ครับ ครับขุดสระใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ สมุทรปราการครับ ชมและฟังอย่างมีสตินะครับ ครับ ชมไปด้วยกันครับ ฟังด้วยกันครับ นี่คือขุดสระใหญ่ พิมพ์พุทธรักษาท่านต้องจำให้แม่นนะครับเขาเรียกบัวผุดนะครับ ขุดสระใหญ่บัวผุดครับ มันมีก้างปลาด้วยนะครับ ครับเป็นขุดสระใหญ่องค์จะเขื่องกว่านี้เล็กน้อยครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับกับขุดสระเล็กขุดสระเล็กเขาจะคมชัดกว่าครับ ลึกกว่าครับ องค์นี้จะตื้นกว่าเล็กน้อยครับ การสร้างวาระก่อนนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับขุดสระใหญ่ครับ เป็นพระที่ไม่ค่อยเจอพบเจอหรอกครับ แต่อย่างนี้นะครับขุดสระใหญ่ของใครก็แท้นะครับ ไม่ใช่แท้ที่องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ อย่าไปถืออยู่ไกลๆแล้วมาบอกว่าองค์แพงๆนะครับ บางทีดูไม่รู้เรื่องเลยไปเป็นพระอะไรครับ แท้ไม่แท้เราก็ไม่รู้ได้ เขาจะซ่อนเงื่อนซ่อนปมหรือไม่นะเราไม่ทราบได้นะครับ แค่เราแค่พูดแค่ข้อสันนิษฐานครับ ข้อควรสังเกตครับ ท่านก็อย่าฟังผมนะครับ ครับชมและพิจารณาด้วยสติและปัญญาของท่านเองนะครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ ครับ ฟังครับดูครับ อย่างนี้ครับของใครก็แท้นะครับ ไม่ได้แท้ที่องค์เดียวนะครับ ท่านไม่ได้สร้างองค์เดียวนี่ครับ ท่านสร้างหลากหลายองค์อยู่ครับ มีครับใครมีก็เอามาลงครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ครับเช่าได้ทุกคนครับ ถ้ามีอย่างนี้ครับ พระนี่วิธีการสร้างของท่านเนี่ย ก็เป็นการสร้างที่ตามพิธีของท่านนะครับ มันจะไม่เอกลักษณ์จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับตะเข็บข้างครับ ดูและชมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตะเข็บข้างครับ จะเล็กจะมีน้อยกว่าขุดสาเล็กครับขุดสาเล็กเขาจะชัดและบานกว่าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับเนื้อต้องแห้งนะครับ ความชุบการยุบย่นย่อยต่างๆ ความแห้งความคมชัดครับ ขุดสาแดงขุดสาใหญ่จะออกแดงๆนะครับ แดงๆครับไม่รู้ไม่ทราบว่าเป็นน้ำมันตังอิ้วหรือไม่หรืออะไรก็ไม่ทราบได้นะครับ ครับและความเก่าเขามีกว่าครับ เล็กน้อยครับสร้างวาระใกล้ๆกันนะครับ ชมและฟังเข้าใจครับนี่คือขุดสระใหญ่ครับองค์เขาจะชะลูดกว่าขุดสระเล็กๆน้อยครับ ก็ไม่แตกต่างกันเยอะหรอกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมไปด้วยกันดูไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่เราไม่รู้ยังมีอีกเยอะนะครับ อย่าให้เขาถืออยู่ไกลๆแล้วบอกว่าเป็นกุศลนะครับ ต้องถ่ายชัดๆอย่างนี้ครับ ถ้าชัดอย่างนี้ถึงจะใช่นะครับ ของใครก็ใช่นะใช่ไม่ใช่เขาใช่แต่องค์เดียวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ เพราะพระนี้ค่อนข้างจะมีราคานะครับ พระเป็นพระหลักแสนนะครับจะกี่แสนก็ว่ากันไปครับ ดูและชมครับให้มันแท้อย่างเดียวครับ แพงให้แพงให้มัน ถ้ามันแพงหรือถูกก็ให้มันแท้อย่างเดียวที่สำคัญที่สุดครับ ครับคนดูเป็นก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อแพงมากหรอกครับ ขอให้เข้าใจได้ด้วยนะครับที่ผมพูดนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่คือกุศลใหญ่ครับ ครับ เป็นพระ ยุบย่นย่อนะครับท่านดูความแห้งระแหงครับมวลสารเหลวเวลาเขาเกี่ยวอายุเขาเนี่ย100 ปีเศษนะครับ100 กว่าปีครับ ครับประมาณ103 ปี4 ปีครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ2460นะครับรุ่นนี้ครับ ครับ2460นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับอย่างนี้ของใครก็แท้ครับใครมีอย่างนี้มาลงนะครับ ครับ ไม่ต้องให้ค่ารับประกันก็ได้ครับ ถ้าอย่างนี้แท้ครับเช่าได้ครับอยู่ที่ราคาเราเช่าได้หรือไม่ อยู่ที่การตกลงกันนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับวงการนี้ไม่ธรรมดานะครับ ครับ ผ้าใหม่ๆขาวๆอยู่เนี่ย ยุบย่นย่อก็ไม่มีครับตะเข็บก็มีบอกว่าเป็นรูเผือกนะมันใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณาเองนะครับ ผมไม่ ไปก้าวก่ายใครหรอกครับให้ท่านพิจารณาอย่างมีสติครับผมให้ข้อควรสังเกตตามคลิปผมนะครับคนที่ชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ ชอบคลิปผมติดตามครับถ้าไม่ชอบไปดูช่องอื่นนะครับ ครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมหรอกครับ ถ้าคุณจะคอมเมนต์ผมคุณเอาภาพมาลงเลยครับ เอามาลงครับให้ชัดๆอย่างนี้ครับ เขาจะได้รู้ว่าท่านเป็นอะไรครับเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ ครับ ดูคลิปความแห้งความสารต่างๆท่านต้องดูนะครับการยุบย่นย่อครับ เห็นไหมครับคราบเหนอะ ผมพูดมาหลายคลิปแล้วครับพระเนื้อผงนี่เขาจะมีคราบเหนอะเห็นไหมครับ การย่นๆนี่ครับ พอพระมันยังไม่มีความแห้งมันเวลามันแห้งก็หดตัวครับคราบเหนอะมันจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นครับ ดูครับการยุบย่นย่อครับ พิมพ์ทรงก็ต้องดูไปด้วยนะครับ มวลสารต่างๆก็ต้องดูให้ครบถ้วนนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับความเก่าอายุครับ ขออภัยครับ พระร้อยกว่าปีครับต้องมีความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับนี่ครับเขาก็เทาะเดิมๆครับนี่ครับเนื้อในเขาก็เห็นอยู่ครับ ครับ กรณีกระเทาะเดิมๆครับนานแล้วครับ ครับได้มาอย่างนี้ครับก็ถ่ายทำตามอย่างนี้แหละครับ ตามอัตภาพครับ ครับตามเป็นความเป็นจริงครับพระแท้ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับดูครับดูไปด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับ ครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ครับ ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จครับ ครับฟังอย่างเข้าใจแล้วชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ไปต่อว่าใครหรอกครับ ครับบุคคลใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับโปรดพิจารณาด้วยนะครับนะครับมาดูขอบข้างกันดีกว่าครับมาดูที่องค์พระครับเห็นไหมครับพระเขาจะมีตะเข็บครับ ตะเข็บเขา จะไม่ชัดเหมือนรุ่นแรกไอ้ขุดสาเล็กนะครับอันนี้เขาต้องมีนะครับไม่มีอันตรายครับ ขุดสาเล็กคือเขากดลงแม่พิมพ์ครับ แล้วมันหล่นตรงนี้มันเป็นแม่พิมพ์ครับตรงนี้เป็นส่วนเกินด้านหลังครับ ครับกดลงไปแล้วไม่ แล้วก็เอาขึ้นครับดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเห็นไหมครับรอยปิ้นครับ รอยขอบครับ ขอบเขาบังคับนะครับ ไม่ให้เนื้อลงไปในองค์พระครับพระองค์พระก็ลงไปในพิมพ์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยนะครับ ครับชมไปด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับ นี่ครับ อย่างนี้ถึงใครถึงจะแท้นะครับครับต้องมีข้อควรสังเกตที่สำคัญนะครับ พระนี่เขากดแม่พิมพ์ลงพิมพ์ครับเพราะผ้ามันหมาดๆอยู่เอาขึ้นยากครับ มันเหนียวมันจะติดพิมพ์ครับ มันหมาดๆอยู่มันจะติดพิมพ์ครับนี่เขาจึงมีตอกนี่ครับ รอยตอกครับต้องมีทุกองค์นะครับ ครับต้องพิจารณานะครับต้องมีทุกองค์ด้วยนะครับ ไปเอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ ตอกงัดขึ้นครับตอกจากตอกเกลานี่ครับตอกบางๆท่านคงจะรู้พอจะรู้ได้นะครับตอกครับคนรุ่นใหม่ก็ยังพอรู้ได้หรอกครับ ตอกคือไม้ไผ่นะครับ ครับข้าวหลามครับ พอปลายคมๆหน่อยก็ยัดเข้าไปครับเอาขึ้นประคองขึ้นจากแม่พิมพ์ครับต้องมีเส้นนี้นะครับ เส้นนี้อย่าทิ้งเด็ดขาดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มันจะไม่ชัดเหมือนขุดสาเล็กครับขุดสาเล็กเขาลึกครับชัดครับอันนี้ทำทีแรกครับ อาจจะประสบการณ์ยังไม่ เท่าที่ควรหรืออย่างไรเราไม่ทราบได้นะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ตัวนี้ครับตอกยัดนี่ครับเอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับด้านหลังครับ นี่ครับดูที่ความเก่าครับ ความแห้งต่างๆครับท่านต้องดูและพิจารณานะครับ ครับพิจารณานะครับความเก่าครับมวลสารท่านก็พอเห็นได้อยู่ครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ดูครับชมครับฟังไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ อยากจะชมองค์จริงก็เชิญนะครับ มาชมด้านหน้าต่อครับ อยากจะชมองค์จริงก็มาชมผมนะครับอยู่ที่จังชั่น อยู่ที่ ตึกแดงจตุจักรครับ ชั้น2ครับ ห้อง164อีกด้านหนึ่งก็171ครับ ดูครับเปิดทุกวันครับตามห้างเวลาเปิดของห้างครับปิด6 โมงเย็นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ตึกแดงจตุจักรครับ ใกล้ๆสถานีบางซื่อแหละครับใกล้ๆครับ ห่างกันเล็กน้อยครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่คือขุดสาใหญ่ครับ ครับขุดสาใหญ่ครับองค์เขาจะใช้รูดกว่าเล็กน้อยนะครับ ครับพิมพ์ก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากหรอกครับ แต่เขาสร้างก่อนวาระเขาก็ตั้งกันมาตั้งแต่เริ่มต้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับเขาเรียกขุดสาบัวผุดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับอยากชมองค์จริงมาชมนะครับมาชมนะครับอยากเป็นเจ้าของก็มาคุยกันนะครับ ไม่ต้องโทรมาถามก็ได้ครับ ครับ ครับ ดูครับอยากชมองค์จริงพิจารณาครับคุยกันไม่แพงอย่างที่คิดหรอกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับอยู่ที่เราตกลงกันนะครับ ไม่ชอบหรืออย่างไรชมฟรีก็ยังได้ครับ เป็นการศึกษาเรียนรู้ครับ ศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับนี่คือขุดสายใหญ่ครับ ครับอยู่ที่ตึกแดงจตุจักรนะครับ ครับ ครับ ชั้น2ครับ ครับชั้น2ครับมาชมได้นะครับ อยากจะชมก็มาชมครับอยากจะเรียนรู้ก็ยังพอได้ครับ ความรู้ก็ต้องแบ่งปันนะครับทุกวันนี้ปิดบังไม่ได้แล้วครับ ครับอย่าให้คนเขาไม่ดีคนไม่ดีมาครอบงำนะครับ เอาพระเก๊พระไม่ใช่เราเอามาลงนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับ ครับ ดูครับอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับขุดสาใหญ่ครับพิมพ์บัวผุดครับ องค์เขาจะชะลูดกว่าเล็กน้อยนะครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับชัดไหมครับใช่ไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ